สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เมย์อยู่ที่บ้านสไตล์รีสอร์ทนะคะ ติดอ่างเก็บน้ำลำสำรายด้วยค่ะลำสำรายนี้เขาจะอยู่ตำบลตะขบ
อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะคะ
ถ้าเดินทางมาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ระยะทาง 198 กิโลเมตรค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะตรงนี้ไม่เปลี่ยวค่ะ และที่สำคัญติดร้านอาหารดังด้วยครัวริมอ่างนะคะเมย์ไปชิมมาแล้วรสชาติดีใช้ได้เลยบรรยากาศสงบส่วนตัวมากๆเลยค่ะสำหรับตัวบ้านตรงนี้จะเป็นเรือนใหญ่นะคะ เรือนใหญ่จะเป็นบ้าน2ชั้นค่ะ สูงจากระดับน้ำทะเล 238 เมตรโดยประมาณนะคะ เขาที่เห็นนั้นจะเป็นเขาพระยาปราบค่ะ มีที่มาที่ไปนะ เดี๋ยวลองศึกษาดูนะคะสำหรับเขาพญาปราบ เห็นไหมคะว่าติดอ่างเก็บน้ำลำสำลายเลย ลมโชยอากาศดีมากๆค่ะ หน้าบ้านเขาจะหันรับลมพอดีเลยนะคะ นี่ภายในบ้านก็จะมีบริเวณสวน มีสนามหญ้ามีต้นไม้ที่ร่มรื่นมากนะคะ มีทั้งไม้มงคล มีผลไม้หลากหลายเลย เดี๋ยวเมย์จะพาคุณผู้ชมไปชมบ้านหลังแรกกันก่อนก็คือบ้านหลังใหญ่นะคะนี่เดี๋ยวจะขออนุญาตพาชมชั้น2ก่อนค่ะ บันไดเป็นไม้อย่างดีนะคะ ของเราเนี่ยบันไดแล้วก็พื้นจะเป็นไม้มะค่าค่ะ ดูแข็งแรงนะคะ ขึ้นมาก็จะพบกับระเบียงที่ยาวมากๆเลย เป็นตัว L เลยสำหรับระเบียงค่ะ เอาไว้รับลมชมวิวสบายตาเลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าเราหันหน้าไปทางหน้าบ้านเนี่ย ซึ่งเป็นทิศเหนือนะคะ ก็จะพบกับอ่างเก็บน้ำลำสำลายอย่างที่เมย์บอกนะ ด้านล่างจะเป็นครัว
ตรงนี้จะเป็นบ้านหลังใหญ่นะคะ เข้ามาก็จะเป็นห้องโถงค่ะ เป็นห้องนั่งเล่น ส่วนมุมนี้นะคะก็จะมีมุมนั่งรับประทานอาหารเล็กๆอยู่ตรงนี้จะเป็นครัวของบ้านใหญ่ เป็นครัวขนาดกระทัดรัดนะคะตรงนี้มุมหน้าต่างตรงนั้นก็มองไปที่หน้าบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ มีซิงค์ล้างจานนะคะ มีชั้นเก็บของค่ะ เดี๋ยวเมย์จะพาดูห้องนอนด้านซ้ายก่อนนะคะ ห้องนี้มีแอร์ค่ะ ก็เฟอร์นิเจอร์ครบนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเจ้าของไม่ได้มาเลย <laughs> มาปีละครั้ง ก็เลยต้องซีลพวกของไว้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวหยากไย่ฝุ่นจะเกาะ ตรงนี้จะเป็นชั้นวางของมีตู้เสื้อผ้า built-in ให้ค่ะ มีหน้าต่าง มุมสวนตรงนั้นนะคะ ห้องน้ำในตัวค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นวิวอ่างเก็บน้ำค่ะ นี่ มองเห็นอ่างนะคะ ถ้าช่วงที่ฤดูน้ำเนี่ยน้ำจะสวยมากๆ แต่ว่าตอนนี้เป็นฤดูแล้ง น้ำเขาก็จะลดลงแต่ก็ไม่แห้งนะคะ เห็นไหม ลมโชยจังเลยค่ะ เพราะว่าด้านนี้เป็นทิศเหนือนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น หน้าต่างวิวสวนด้านล่างค่ะ ห้องน้ำนะคะ ก็แบ่งโซนสุขภัณฑ์นะคะ แบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้ค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ นี่ มีโอ่งน้ำโบราณด้วย <laughs> ถัดมาเป็นห้องนอนที่2นะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ โต๊ะตู้เตียงพร้อมนะคะ ก็มีหน้าต่าง วิวสวนเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็มุมนี้จะมองเห็นอ่างเก็บน้ำด้วย ห้องนี้ไม่ได้ติดแอร์นะคะ แต่ที่นี่เย็นค่ะ อากาศเย็น ห้องน้ำในตัว รูปแบบห้องน้ำนะคะ ก็จะเหมือนกันค่ะ แบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้นะคะ แล้วก็มีโอ่งให้ด้วย <laughs> เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ค่ะ ก็คือสรุปบ้านหลังใหญ่2ชั้นนะคะ ชั้นบนเนี่ยจะมี2ห้องนอน ห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็จะมีห้องนั่งเล่น มีโซนครัวให้ ขนาดกระทัดรัดค่ะ ส่วนหน้าบ้านนะคะจะเน้นระเบียงค่ะ หน้าบ้านตรงนี้จะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ก็จะเห็นอ่างเก็บน้ำสวยงามเลยค่ะ ระเบียง รอบเลยนะคะ ระเบียงเป็นตัว L ค่ะ นี่ ลมดีมากเลย เห็นใบไม้ไหมคะ เดี๋ยวเมย์จะพาลงไปดูชั้นล่างกันค่ะ ด้านล่างที่เห็นนะคะ คุณผู้ชมตรงนั้นจะเป็นครัวค่ะ มีครัวนะคะ เป็นครัวไทย มีห้องพักห้องน้ำในตัว แล้วก็มีตรงศาลาตรงนั้นนั่งรับประทานอาหารริมน้ำได้เลยนะคะ เดี๋ยวลงไปชั้นล่างกันค่ะ ตรงนั้นเป็นห้องน้ำนะคะ แยกชายหญิงไว้4ห้องนะคะ ลงมาชั้นล่างนะคะ นู่นทางเข้าอยู่ทางนู้นใช่ไหม วันนี้ห้องด้านล่างเป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ ตรงนี้เป็นห้องโล่งเป็นห้องอเนกประสงค์เลยทีเดียวค่ะ กว้างมาก ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเจ้าของบ้านก็ใช้ทำเป็นที่นั่งสมาธินะคะ ที่สวดมนต์ เพราะว่าเจ้าของบ้านจะ ชอบปฏิบัติมากนะคะ ก็ชวนเพื่อนๆมาปฏิบัติธรรมกันที่บ้านนะคะ ตรงนี้ก็สามารถนอนได้ค่ะ หรือว่าถ้าคุณผู้ชมมาเป็นเจ้าของใหม่นะคะ ตรงนี้สามารถกั้นเป็นห้องนอนเพิ่มได้ นี่ค่ะ ทำเป็นห้องรับแขกก็ได้นะคะ ก็มีพัดลมติดให้ มีหน้าต่าง รอบห้องนะคะ เวลาที่เปิดหน้าต่างทั้งหมด ลมก็จะโชยทำให้ด้านล่างนี้ไม่ร้อนนะคะ ประตูเข้าได้3ทางเลยค่ะ เนี่ยเข้าทางหน้าบ้านเข้าทางทางเข้าทางทิศใต้นะคะ เข้าทางทิศตะวันออก แล้วก็เข้าทางหน้าบ้านทิศเหนือได้ด้วยค่ะ3ทางเลยทีเดียว เดี๋ยวเมย์จะพาไปดูห้องครัวนะคะ ห้องครัวอยู่ข้างหน้านู้น ตรงนี้จะเป็นแท้งเก็บน้ำค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องเก็บของนะคะ นี่ซิงค์ล้างจานอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ข้างนอกนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องครัวค่ะ นี่เป็นห้องครัวนะคะ สีขาวสะอาดตาดีจังเลยค่ะ ตู้เย็นเตาแก๊สนะคะ ชั้นเก็บของ หน้าต่างรอบเลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบอยู่ใกล้ๆครัว แนะนำให้อยู่ห้องนี้ค่ะ <laughs> อยู่ติดกับครัวเลยนี่ ก็จะเป็นห้องนอน1ห้องนะคะ มีแอร์ให้ค่ะ หน้าต่างวิวอ่างเก็บน้ำนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะคุณผู้ชม นี่ สำหรับผู้สูงอายุก็ได้นะคะที่ไม่อยากขึ้นบันได ถัดกันนะคะก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นมุมนั่งรับประทานอาหาร ริมน้ำเลยก็ว่าได้นี่เห็นไหมคะ ต่อเติมไว้กว้างขวางใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ อันนั้นบ้านใหญ่ ที่ดินแปลงของเราเนี่ยจะถมสูงกว่าที่เดิม เกือบ2 เมตรได้นะคะเมตรกว่าเกือบ2 เมตรอะค่ะ ซึ่งถมมา10 กว่าปีละถมมาตั้งแต่เป็นที่ดินเปล่าเพราะฉะนั้นจะไม่ทรุดไม่อะไรแล้วนะคะระยะเวลาการถมนานมาก แต่ทีเนี้ยเวลาที่หน้าน้ำฤดูน้ำหลากอะไรประมาณนั้นนะถ้าคุณผู้ชมสงสัยว่าน้ำท่วมหรือเปล่านะน้ำก็จะขึ้นมาตรงนี้ นี่เดี๋ยวเมย์จะมาร์กจุดให้เนี่ย น้ำขึ้นตรงนี้นะคะ จะมาไม่ถึง ด้านบนนี้มาไม่ถึงเลย เวลาที่เรานั่งหน้าน้ำนะคะหรือว่าช่วงฤดูลอยกระทงเนี่ยเราสามารถ ลอยที่หน้าบ้านเราได้เลยสบายๆค่ะแต่ตอนที่เมย์มาถ่ายทำนะก็จะเป็นช่วงฤดูแล้ง น้ำเขาก็จะน้อยลง นี่ค่ะ โหถ้าเป็นช่วงฤดูน้ำนี่ สวยมากๆเลยนะคะ แต่น้ำไม่ขึ้นมาข้างบนนะคะ ส่วนระบบน้ำที่เราใช้รดน้ำต้นไม้เพราะว่าที่นี่ สวนจะเยอะนะคะพื้นที่สนามหญ้าแล้วก็ต้นไม้จะเยอะเราก็จะใช้น้ำจากอ่างเนี่ยค่ะ ดูดน้ำจากอ่างขึ้นมาใช้รดน้ำต้นไม้นะคะส่วนน้ำที่ใช้ ภายในบ้านเนี่ยก็จะเป็นน้ำประปาชุมชนค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาเดินรอบสวนกันนะคะ ที่ขาดไม่ได้นะของกิน <laughs> เมวิกาไปทางไหนถ้าไม่เปิดตู้เย็นก็เลาะสวนเนี่ย ตรงนี้เป็น <coughs> ระเบียงริมน้ำนะคะคุณผู้ชมถ้าฤดูน้ำเนี่ย นั่งตรงนี้จะฟินขนาด <laughs> นี่เล็งควายตรงนู้นค่ะคุณผู้ชมอยากได้ควายไปเลี้ยง จะไปจีบเขาได้ไหม โอ้เสียงปลา นี่ค่ะ ปลาตัวใหญ่มากเลย ทางที่เอาเรือลงนะคะก็คือตรงนี้ หรือว่าตรงนู้นด้วยนะคะ เอาเรือลง ขับเรือเล่นได้ค่ะตอนหน้าน้ำนะ ตรงนู้นก็จะเป็นบ้านแฝดหนึ่งหลังนะคะอันนี้บ้านเดี่ยว หนึ่งหลังก็เป็นเรือนรับรองค่ะ
ตรงนี้จะเป็นเรือนแฝดนะคะคุณผู้ชมก็ภายในเนี่ยก็จะมีห้องนอนและก็ห้องน้ำในตัวปัจจุบันมี คนเช่าอยู่นะคะมีแขกเช่าอยู่เมย์ก็เลยไม่ได้เก็บภาพมาฝากกันส่วนด้านหน้านั้นจะเป็นบ้านพักคนงานค่ะมีห้องน้ำในตัวอะไรเรียบร้อยเลย ถนนที่จะเข้าบ้านแต่ละหลังนะคะก็จะเทคอนกรีตให้อย่างดีค่ะสะดวกสบายไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวเมย์จะพาเข้าไปดูเรือนเล็กกันค่ะ เรือนเล็กตรงนี้นะคะ นี่พื้นไม้อย่างดีเลยค่ะพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ครบครัน บ้านหลังนี้หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะคุณผู้ชม นี่อันนี้จะเป็นภายในห้องนอนมีแอร์ให้นะคะห้องน้ำในตัวโต๊ะตู้เตียงนะคะโต๊ะกระฟูกที่นอนค่ะ เน้นหน้าต่างเยอะมากๆเลยเพราะว่าที่นี่ถ้าเปิดหน้าต่างแต่ละบานนะรับลมชมวิวได้สบายเลยค่ะห้องน้ำในตัวนะคะ นี่ก็จะเป็น เรือนเล็กนั่นเองค่ะ นี่ คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับ ที่ดินแปลงนี้พร้อมกับบ้านสไตล์รีสอร์ท นี่หน้าต่างตรงนี้ก็จะมองเห็นวิวสวนด้านทางเข้าทางหน้าบ้านด้วยนะคะ สวนก็ร่มรื่นดีทำความสะอาดดูแลไว้อย่างดีค่ะคุณผู้ชมถึงไม่ค่อยได้มานะแต่ก็จะมีคนดูแลอย่างดีค่ะส่วนหน้าบ้านทางเข้าตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำ แยกชาย2ห้องหญิง2ห้องนะคะอย่างที่เมย์บอกไป บ้านของเราห่างจากจิมทอมสันฟาร์มเพียง5กิโลเท่านั้นเองนะคะก็ สำหรับสถานที่ใกล้เคียงสำคัญเมย์จะใส่ไว้ที่ใต้คลิปนะคะคุณผู้ชม น่าสนใจมากๆสำหรับบ้านหลังนี้เห็นไหมคะ ตรงเขาตรงนี้จะเป็นหัวมังกรเป็นหางนะคะตรงนี้ส่วนตรงหน้าบ้านของเราเนี่ยจะเป็นส่วนของท้องมังกรนะคะส่วนไปทางนู้นจิมทอมสันเนี่ยเขาจะเป็นส่วนของหัวมังกรนะคะ เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยก็จะแบบอุดมสมบูรณ์ไม่ต้องห่วงเลยเนี่ยเราสามารถออกกำลังกายไม่ว่าจะวิ่งหรือว่าปั่นจักรยานที่สันอ่างเก็บน้ำได้เลยค่ะหรือว่าใครที่ชื่นชอบในการขับเรือนะคะอันนี้สามารถขับเล่นสบายเลยเอาเรือลงมาขับสบายใจค่ะหรือจะเป็นเรือแจวก็ได้นะ <laughs> พายแบบธรรมชาติค่ะเห็นไหมคะว่าเขาสวยเชียวได้ทั้งน้ำได้ทั้งเขาได้ทั้งบ้านหลายหลังคุ้มจริงๆค่ะโฉนดคุดแดง2ไร่3งานนะคะเจ้าของขายเองค่ะเปิดมาที่ 14.5 ล้านบาทนะคะ14 ล้าน 5 แสนบาทติดต่อที่เบอร์ตามนี้ได้เลยนะคะเมย์ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ